ทุกคนฮะ เราพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งนี้มันนานมาก เพราะอะไรนะหรอ
Love とらわれ徐々に It's getting
ตามนั้นแหละทุกคน เราหลีกหนีการดู MV นี้มา2อาทิตย์ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราจะ move on จาก MV นี้ไม่ได้ไง และมันก็เป็นจริงตามนั้น เปิดมาก็คือความหล่อของมาร์คลีก็พุ่งใส่ตาเราแล้วแบบ ไหนจะแฮชาน ไหนจะโดยอง สุดท้ายก็คือ คนที่เรากำลังจะวาด Daddy จอนนี่ เปิดมาคือแบบ ใครมันจะไปทานทนว่าถามจริง วันนี้เราก็จะมาเริ่มวาดรูปกันก่อนอื่นเนี่ยต้องขอสวัสดีทุกท่านนะคะที่หลงเข้ามาชมกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dlaya 98 ในรายการ Dlaya เป็นติ่ง EP 2 นะฮะ เราจะใช้อุปกรณ์เนี่ยเป็น pen tool หัว 2 พิกเซล เพราะว่ามันบางดี เราจะวาดรูปไปตามรูปจริงที่เราแคปมาจาก MV เลย อันนี้ขึ้นอยู่กับลายเส้นของแต่ละคนเลยนะ ลายเส้นของเราเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ เราสารภาพตามตรงว่าความจริง EP เนี้ยจะต้องเป็น EP 3 เพราะเราตัด EP 2 เสร็จไปแล้ว แต่ว่าเราดูแล้วเราไม่ชอบใจอ่ะ ประกอบกับว่ารูปเนี้ยของจอนนี่อ่ะเราวาดออกมาแล้วมันปังกว่าเราก็เลยแบบตัดสินใจได้ว่า เอาล่ะ งั้นเอา EP เนี้ยเป็น EP 2ละกัน ส่วน EP นั้นก็ ปิ้ว คือตอนเราวาดอ่ะ เราก็วาดไปกรี๊ดไปอ่ะ เพราะว่าลุคเนี้ยของจอนนี่แบบโคตรสุดยอดของความ daddy อ่ะ คือแบบเป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารอ่ะ คนอะไรจะหล่อได้ขนาดนี้วะ ฟังเสียงเรานะ ยังไม่อยากวาดตรงหน้าเลยอ่ะ ไม่กล้า โอ้ เราไม่กล้าวาดหน้าต่อเลยอ่ะ เนี่ยคือเสียงกรี๊ดกร๊าดของเรา เราไม่รู้ว่าเรากรี๊ดจอนนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่คือแบบจอนนี่อ่ะไม่ได้อยู่ในสายตาเราตั้งแต่แรกนะ คือทุกวันนี้เรายังถามตัวเองอยู่เลยว่า อะไรทำให้เราชอบจอนนี่วะ แต่พอมาคิดคิดดูแล้วอ่ะ เราอาจจะชอบจอนนี่ได้ก็เพราะว่า เราอ่าน fic ทีแรกเราก็อ่าน fic แจโดนั่นแหละ แต่ด้วยนิสัยเราอ่ะ เราชอบเอาคนที่เมะไปคู่กับคนที่เมะกว่า เราก็เลยเอาแจฮยอนเนี่ยไปคู่กับจอนนี่แล้วก็หาอ่าน เพราะงี้มั้งเลยทำให้เราชอบจอนนี่ และส่วนใหญ่นะร้อยทั้งร้อยอ่ะเวลาเมนใครอ่ะเราเชื่อเลย เราจะชอบคู่ ship ของเขาไปด้วย คิดว่าทฤษฎีเนี้ยน่าจะใช้ตอบคำถามของเราได้นะว่าทำไมเราชอบจอนนี่ แต่เราอาจจะต้องขอโทษบางคนนะ เราเข้าใจว่าสำหรับบางคนเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนคู่ชิปได้เลยจริงๆ เพราะว่าเขาสองคนนั้นเนี่ยเกิดมาเพื่อคู่กันทุกสิ่ง เพราะงั้นเราจะเปลี่ยนหัวเรื่องคุยนะ เผื่อเพื่อนแบบอึดอัดกัน คือนอกจากรายการ Dlaya เป็นติ่งเนี่ยเรายังมีอีกรายการหนึ่งที่เรากำลังจะลงมือทำในเร็วๆนี้ นั่นก็คือรายการ Dlaya เป็นต้นไม้ รายการ Dlaya เป็นต้นไม้เนี่ยจะเป็นรายการเกี่ยวกับการดูแลต้นไม้ของเราเอง แต่เราขอออกตัวก่อนนะว่าเราไม่ใช่คนที่เซียนเรื่องการเลี้ยงต้นไม้อะนะ <laughs> เมื่อก่อนเราก็เลี้ยงต้นไม้และตายอย่างเดียวแหละ ตาย 100% ด้วย ตายแบบไม่มีอะไรกัน ขนาดแบบกระบองเพชรยังตายอะไผ่กวนอิมยังเน่าอะ แต่ว่าเมื่อช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้อะเนาะ เราต้องอยู่บ้าน เราก็เลยต้องอยู่บ้านแล้วก็เรียนออนไลน์ หลังจากนั้นอ่ะเราก็เลยเข้าวงการหลายวงการมากไม่ว่าจะเป็นวงการแต่งห้อง วงการเกม และที่สำคัญที่สุดก็คือวงการต้นไม้ เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราเลี้ยงแล้วรอดเนี่ย เราก็เลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์การเลี้ยงต้นไม้ของเราให้กับเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากที่จะทดลองเลี้ยงต้นไม้ หรือว่าเคยเลี้ยงต้นไม้และตายเนี่ย จะได้มีไอเดียแล้วก็กำลังใจในการไปซื้อน้องมาเลี้ยงนะฮะ นอกเหนือจากเรื่องต้นไม้เนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากที่จะดูเกม เรามีอีกรายการหนึ่งมานำเสนอชื่อว่า Dlaya เป็นซิม ตามชื่อเลยฮะ เกม The Sim นั่นเอง แต่ว่าเราขออุดรายละเอียดไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดใครอยากรู้แล้วก็กดติดตามช anel เราไว้ได้เลย ขายเก่ง แต่ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยอยากให้ช anel Dlaya เราทำอะไรแล้วก็เมนไว้ใต้ description box ด้านล่างได้เลยนะ เพื่อนๆอาจจะเห็นรายการ Dlaya หาทำก็ได้นะ พอเราวาดโครงหน้าเสื้อส่วนประกอบอื่นๆเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาจัดการทรงผมกัน คือเราแพ้ลุคจอห์นนี่ลุคนี้จริงๆนะ คือแบบ เหมือนหลุดออกมาจากในอนิเมะอะแต่ว่าเราก็นึกไม่ออกนะว่าอนิเมะเรื่องอะไร ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนคุ้นหูคุ้นตาแล้วก็บอกบุญเราได้นะ โดยเมนไว้ใต้ description box ด้านล่างเหมือนเดิมเลย คนอะไรจะหล่อได้ขนาดนี้คือวาดไปเขินไปอะ การวาดผมของเราเนี่ยจะใช้เส้นที่บางกว่าการวาดหน้าวาดตัวนะ เพราะว่ารายละเอียดของผมเนี่ยมันจะเยอะกว่านะ เราจะค่อยๆวาดไปทีละช่อ ทีละช่อ ค่อยๆวาดไปทุกคนทำใจเย็นๆเข้าไว้ เปิดเพลงฟังไปด้วย ถ้าเกิดไม่รู้จะเปิดฟังเพลงอะไรก็ NCT 127 Gimme Gimme ฟังไปเรื่อยๆเลยเพื่อน รับรองว่าเพื่อนจะหลอน หลอนไปอีกนานเท่านาน <laughs> คือแบบตอนนี้เราก็หลอนหูอยู่นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนเป็นมังเกิล คือไม่ได้ติ่ง หรือว่าแบบเป็นโอตาคุ เราแนะนำเลยนะเพื่อน ถ้าเกิดเพื่อนจะฟังเพลงเกาหลีสักเพลงเนี่ย แนะนำว่าให้เปิดฟังเพลงของ NCT รับรองว่าไม่ผิดหวังทั้งความหล่อ ทั้งเสียง ทั้งเนื้อหา คือแบบ มันแอบฟังยากนะ แต่ว่าเชื่อเถอะว่ามันจะติดหู ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าวงการเนี้ยเข้าแล้วออกยาก ขนาดเมื่อก่อนเนี่ยเราดูการ์ตูน อ่านการ์ตูน ร้องเพลง ฟังโวคาลอยด์และอีกมากมาย และแบบสะสมหนังสือการ์ตูนด้วยนะ เรายัง move on จากวงการเกาหลีไม่ได้เลย นี่คือช่วงพาเพื่อนติ่งใช่ไหมเนี่ย <laughs> นอกจากเพลงของ NCT นะ เรายังแนะนำเพลงของอีกวงหนึ่งนั่นก็คือ Red Velvet ค่ายเดียวกันกับ NCT ค่ายเดียวกันกับ EXO นั่นแหละ ทุกวันนี้เราก็ยังรอคอยการ comeback ของ Red Velvet อยู่เลย ส่วนเพลงที่เราแนะนำให้เพื่อนฟังนั้นก็คือเพลง Psycho ฟังไปเลยเพื่อนฟังวนไป และเพื่อนจะรู้สึกเหมือนโดนไซโคจริงๆ อีกอย่างหนึ่งคือ <laughs> เรามีเรื่องตลกก็คือเราโดนเพลง Gimme Gimme แกงหม้อใหญ่มากๆ แต่ว่าเราขออุดไว้ก่อน เดี๋ยวตอนที่พูดไปคล้ายๆคลิปแล้วมันไม่มีเรื่องเล่าเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเนาะ หรือว่าเพื่อนอาจจะเบื่อเสียงเราแล้วก็ได้มั้ง คือแบบอารมณ์ประมาณว่าอีบ้านี่พูดเร็วไม่รู้เรื่อง หลังจากที่เราวาดผมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาวาดลายผมที่อยู่ด้านหน้า มันเป็น detail เล็กๆอะที่แบบเราชอบมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนคนไหนเนี่ยอยากจะข้ามก็ข้ามได้เลย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับลายเส้นของแต่ละคนนะ แต่อยากจะบอกว่าจอนนี่เปิดหน้าผากแล้วแบบคือหล่อ ตัดภาพมาที่ตัวเรา เปิดปุ๊บ กลายเป็นพระอาทิตย์ดวงที่สองปั๊บ ถามตัวเองเลยว่านี่แบบพระเจ้ากลั่นแกล้งเราใช่ไหม หรือว่าจะโทษพันธุกรรมของบรรพบุรุษดีวะที่แบบ ลูกเจ๊กอย่างเราอ่ะก็น่าจะเข้าใจกันดีนะ ดูหน้าบรรพบุรุษทีไรคือแบบแก่ไปหัวตูต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลย แต่ยังไงเราก็อยากเซ็ตผมตามจอนนี่อะนะ ก็อาจจะต้องใช้ hair shadow เพื่อนรักช่วยในการปิดหัวเหม่ง เพื่อนๆอาจจะสังเกตได้ว่ามันมีบาง detail ที่เรา ข้ามไปอะนะ เพราะว่าเราอยากให้ภาพเนี่ยดูเป็นการ์ตูน หรืออีกเหตุผลหนึ่งคือเราขี้เกียจ เอาเข้าจริงเนี่ยเราเป็นคนที่มีความขี้เกียจสูงมาก คือเราอ่ะจะมีบางวันที่รู้สึกว่าอยากจะนั่งโง่ๆไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น แต่เพื่อนๆเชื่อไหมถ้าเกิดได้ลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วอ่ะ เราจะทำจนกว่ามันจะเสร็จ ถ้าเกิดมันไม่เสร็จอ่ะเราก็ไม่อยากไปพัก มันเป็นความรู้สึกแบบไฟรนก้นอยู่ตลอดเวลา รู้อยู่เต็มอกว่ามันไม่เสร็จสักที แต่สำหรับเพื่อนๆที่เรียนอยู่ เราเข้าใจเว้ยว่า เราอยากทำอย่างอื่นมากกว่าการอ่านหนังสือสอบ มากกว่าการอ่านทบทวนบทเรียน เพราะฉะนั้นตอนที่เราเรียนอ่ะเราก็ต้องขวนขวายให้ได้มากที่สุด เมื่อเราขวนขวายได้มากที่สุดอ่ะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอ่านหนังสือก่อนสอบเว้ย เฮ้ยเอาจริงไหมแม่งเป็นหลักการเหรอวะไม่รู้ เมื่อเราวาดเส้นจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาลงสีเนื้อกัน แต่คราวนี้เราจะไม่เลือกสีเนื้อเองเพราะว่าถ้าเกิดให้เราเลือกเองเนี่ยจอนนี่น่าจะป่วยเป็นดีซ่าน เพราะว่าเราชอบใช้สีเหลืองแทนสีเนื้อเนาะ เราจะขึ้นภาพ reference ของสีเนื้อที่เราใช้เนี่ยเอาไว้บนคลิป เผื่อเพื่อนคนไหนเนี่ยอยากไปตามกันก็ตามเครดิตของเจ้าของภาพไปได้เลย หรือว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากหาสีอื่นๆเนี่ยมาใช้ แนะนำเลยเพื่อน Pinterest ขั้นตอนการลงสีเนื้อของเราเนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะเพื่อน ใช้สีเนื้อเนี่ยปิดรูปิดช่องว่างก่อน แล้วค่อยใช้คาถาวิเศษเนี่ยจิ้มไป สีเนื้อที่เราเทลงไปเนี่ยก็จะไม่ล้นออกนอกกรอบที่เราวางเอาไว้ ส่วนสีเนื้อที่สว่างที่สุดเนี่ยเราจะใช้เป็นสีรองพื้น สีรองพื้น โถพูดมาได้คิดว่าเป็นเครื่องสำอางจริงหรือไง เอาเถอะเพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นเนาะ เมื่อเราลงรองพื้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้สีที่เข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งในการลงเป็นเงา shading ให้กับหน้าของจอนนี่มีมิติมากขึ้น โดยลงบริเวณโหนกคิ้วไล่มาตามสันจมูก ปลายจมูก ริมฝีปากล่าง แล้วก็ใช้ลงเงาตรงคอได้นิดหน่อย แล้วก็จะใช้สีเข้มที่สุดเนี่ยลงเป็นเงาของโครงหน้า เงาของผม ปกติเนี่ยเราจะใช้สีสว่างเป็นไฮไลท์ตรงจมูก แก้ม คาง หน้าผาก แต่ว่าสีเนื้อคราวเนี้ยมันสว่างมากอยู่แล้วอะพอเราเอาไปปรับสีใน layer มันไม่ได้ทำให้ดูสว่างขึ้นนะเราก็เลยแบบไม่ลงดีกว่า เสร็จแล้วเราก็เก็บรายละเอียดเล็กน้อยเพื่อความสวยงาม มันไม่ใช่การแต่งหน้าจริงอะนะที่จะแบบหนาไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเองได้อย่างเงี้ย ถัดจากสีเนื้อก็คือสีตานะ เราเห็นว่าสีตาของจอนนี่เนี่ยน่าจะเป็นสีเขียว เราเลยใช้สีเขียวในการลง พอเราลงสีขาวกลบสีเนื้อแล้วเนี่ยเราก็จะมาลงสีตาตามที่เราต้องการกัน สีเขียวที่เราเลือกเนี่ยจะเป็นสีเขียวที่สว่างขึ้นมาหน่อย อย่าลงให้เลยเส้นนะเพื่อนเดี๋ยวจะกลายเป็นเอเลี่ยน เสร็จแล้วค่อยทำแววตาสร้างมิตินิดหน่อยด้วยการใช้สีเทาเนี่ยป้ายเป็นเงาขนตา เราจะทำแค่ข้างเดียวนะ และใช้วิธีก๊อปวางไปยังตาอีกข้างหนึ่งเพื่อความง่าย สุดท้ายก็คือการใส่แววตาให้ดูมีชีวิตชีวาทั้งสองข้างเลย เพื่อความสวยงามด้วย ครั้งนี้เราจะแต่งหน้าให้จอนนี่ด้วย เราปรับค่า opacity เนี่ยให้เป็น 15-20% ก่อนแล้ว แล้วเราก็ค่อยลงสีนะเพื่อน เราจะใช้สีแดงในการลงทั่วเปลือกตาประหนึ่งว่าจอนนี่แพ้กุ้ง อย่าลืมลบสีส่วนเกินออกจากตานะเพื่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจอนนี่ของเราเนี่ยจะดูเหมือนว่าเป็นโรคตาแดง เราเนี่ยพยายามลงบางมาก พยายามไม่ให้มันเด่นเกิน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจอนนี่ของเราเนี่ยจะกลายเป็นผัวออกสาวไปซะก่อน ทีนี้พอเราลงบางอ่ะ เราก็ดูไปดูมาแล้วเราก็รู้สึกแบบ มันยังไม่พออ่ะ เราก็เลยใช้สีแดงอีกเฉดหนึ่งลงให้ตาดูมีอะไรมากขึ้น ทีเนี้ยเราก็อยากจะลง glitter ด้วยนะ แต่ว่าลงแล้วมันไม่โอเค เราก็เลยแบบเหมือนเดิมดีกว่า อย่าลืมลบสีส่วนเกินออกด้วยนะ แล้วเราก็ใช้สีเดิมเนี่ยในการลงเปลือกตาอีกข้างหนึ่ง นั่นก็คือ copy and paste ทีนี้มันจะมีสีส่วนเกินที่เป็นสีหางตาเนี่ยอย่าลืมลบออกด้วยนะ เสร็จแล้วก็ทาปากกันซะหน่อย สีเดียวกับสีตาเลย สีปากเนี่ยเราก็ใช้2เฉดเหมือนกันเพื่อน ทาแบบเกาหลี สีอ่อนไว้ข้างนอก สีเข้มไว้ข้างใน เครื่องสำอางเนี่ยพยายามอย่าปรับให้ค่า opacity เนี่ยมันสูงมากเกินไปนะ ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นอุปรากรจีน <laughs> นั่นก็คืองิ้ว ให้นึกถึงชีวิตจริงเข้าไว้เพื่อน เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเรามีความพยายามในการที่จะลงไฮไลท์ แต่ว่าพอเราทำไปทำมาแล้วเราก็รู้สึกว่า <sighs> มันไม่พุ่งอ่ะ คือแบบสีมันใกล้เคียงกันเกินไป เราก็เลยแบบ ปล่อยมันไปตามนั้นละกัน เสร็จแล้วเราก็จะมาลงสีผมกัน เดี๋ยวเราจะขึ้น reference ให้เหมือนเดิมนะ ไปหาตามกันได้ เราก็จะใช้คาถาวิเศษของเราเนี่ย จิ้มลงไปในบริเวณที่เราอยากจะลงให้เป็นสีผม แล้วเราก็จะเทสีเลย ตรงไหนแหว่งเนี่ยก็เก็บให้เรียบร้อย เราต้องดูดีๆนะว่าเราจิ้มถูกจุดจริงๆอ่ะ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้น <laughs> มีความลืมลงสีเนื้อที่หูก่อนนิดนึงด้วย เราเพิ่งสังเกตตอนที่เราลงสีผม ทีนี้เราก็จะใช้สีอ่อนที่ไม่อ่อนที่สุดนะ ลงเป็นพื้น เพราะถ้าเกิดสีอ่อนที่สุดเนี่ย เราจะใช้เป็นบริเวณที่แสงตกกระทบ เมื่อเราทำหูให้จอนนี่เสร็จ เราก็จะมาเก็บรายละเอียดเล็กๆตรงที่คาถาวิเศษของเราเนี่ยชี้ไปไม่ถึงหรือว่าเราตาเซอร์เอง ก็เนาะเพื่อความเนี้ยบของงานแล้วก็ค่อยลงสีต่ออีกสีหนึ่งโคนผมของจอนนี่เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยกลายเป็นสีดำแล้ว แต่ว่าเราอยากให้มันเป็นการ์ตูนนะเราก็เลยเลือกที่จะใช้สีน้ำตาลเข้ม แต่ไม่ใช่สีที่เข้มที่สุดนะ ลงบริเวณโคนผมที่มันสมควรจะดำเนี่ยให้ทั่ว และเราก็จะเน้นตรงขมับกับตรงรอยแสก เพราะดูจากรูปเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่ามันเป็นสีดำหมดแล้ว เราปรับ Pen Tool ให้อยู่ประมาณ 25-30 พิกเซล แล้วเราก็ลงสีให้เป็นเส้นๆ คือลงให้เป็นเส้นๆเนี่ยบริเวณแสกผม เน้นตรงแสกผมเป็นพิเศษนะเพื่อน เพราะว่ามันจะเห็นเป็นเส้นชัดเลยอะ แล้วก็เส้นเล็กบ้างยาวบ้างเนี่ยมันเป็นธรรมดาของผมอยู่แล้ว ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมาก ก็แค่แบบว่าดูให้มันสวยงามก็พอหลังจากนั้นปรับขนาด Pen Tool ให้อยู่ที่ประมาณ 15-20 พิกเซล แล้วก็ลงสีที่อ่อนที่สุด เป็นจุดที่แสงตกกระทบ ลงเป็นเส้นๆเลยเพื่อน ถึงแม้มันจะยุ่งยากนิดหน่อยแต่เอาเถอะ มันสวย เอาจริงๆนะ แค่ตัดคลิปคลิปเดียวเราก็เหนื่อยแล้วนะ คือแบบเราเข้าใจเลยว่าทำไม channel ต่างๆที่เราตามเนี่ยเขาลงคลิปช้าเหลือเกิน ก็เพราะว่ามันยากแบบนี้ไง แต่ว่าคนฟังของเราเนี่ยอย่าเพิ่งท้อนะ เพราะว่าคนเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนากันได้ อย่างเราตัดคลิปเนี้ยด้วย skill ที่เข้าใกล้ศูนย์มากๆเลย แล้วเราก็แบบเปิด YouTube เลยจ้า ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ อย่ามัวแต่คิดว่าเราทำไม่ได้หรอก อุปกรณ์เราไม่พร้อม หรือว่ามีข้ออ้างล้านแปดอะไรที่เราจะให้เหตุผลกับตัวเองอะนะ เพื่อที่จะแบบพับโครงการนั้นแล้วก็ดองไว้ในกลุ่ <laughs> คือแบบคิดอะไรลงมือทำเลยเพื่อน เรานั่งคิดมาตั้งนาน เรานั่งคิดมาตั้งแต่ปี2 จนตอนนี้ปี4 จะจบมหาลัยแล้ว เราก็เพิ่งเริ่มทำ <laughs> เราเลยอยากจะบอกเพื่อนว่าการเวลาหามันไม่รอใคร เราคิดได้เราก็เอาวะ เป็นไงเป็นกัน แล้วเราก็ทำออกมาเป็นคลิปอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยแหละ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีกำลังใจแล้วเราก็กดติดตามช่องเราไว้ได้เลยนะ ขายเก่ง <laughs> เอาเป็นว่าติดตามและพัฒนาไปด้วยกันแล้วกันนะ ทีนี้เราติดเรื่องหนึ่งเอาไว้ก็คือเรื่องเราโดนเพลง Gimme Gimme แกงหม้อใหญ่มาก นี่อาจจะเป็นความผิดของเราครึ่งหนึ่งก็ได้นะ ว่า คือระหว่างเราวาดเนี่ยเราก็ฟังเพลงนี้วนไปแหละ และตอนที่เราดู MV เนี่ยเราก็รู้สึกแปลกๆ ทั้งมุมกล้อง costume และที่ขัดใจที่สุดก็คือทรงผมของแจฮยอน แต่ว่าเราก็ทดไว้ในใจ จนกระทั่ง เอ๊ะทำไมภาษามันคุ้นๆนะ เราก็เลยลองไปดูเนื้อเพลง ก็เลยถึงบางอ้อว่า อ๋อ มันเป็นเพลงญี่ปุ่น ก็เลยเหมือนปลดล็อกทุกความสงสัยทุกอย่างว่าทำไม costume มุมกล้องมันดูไม่เป็นเกาหลี คือแบบมันก็ดูเท่ดีนะ แต่ว่าเรามองว่ามันแปลกอะ พอรู้ว่าเป็นงานญี่ปุ่นเนี่ย เราก็เลยแบบเข้าใจแล้ว <laughs> คือแบบไม่แปลกเท่าไหร่ที่มันจะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆอาจจะแบบ เอ้ย นี่แกงหม้อใหญ่ของแกแล้วเหรอ แต่เราแบบ <laughs> นี่แหละเรื่องน่าตื่นเต้นของเรา NCT เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าเป็นวงที่มีสมาชิกเนี่ยเยอะมาก แล้วก็มี unit ย่อยเยอะมาก ไหนจะแบบเววี่ ทีเนี้ย ด้วยความที่มี 23 คนอะ เราก็จำไม่หมดหรอกเพื่อน แต่ว่าเมื่อก่อนอะเราก็จะถือคติว่า งั้นจำคนไหนได้ก็เมนคนนั้นละกัน แต่ตอนเนี้ย มันก็ผ่านเวลามานานแล้วเนาะ เราก็เริ่มที่จะจำได้กันเกือบจะทุกคนแล้วแหละ อาจจะแบบขาดอยู่ 3-4 คน อย่างนี่คือแยกกับพี่คุณไม่ออกเท่าไหร่ เพราะงั้น <laughs> ตอนนี้เราเลยเลือกเมนไม่ถูกเลยว่าเราจะเมนใครกันแน่ สำหรับเพื่อนๆที่มีเรื่องเมามอย NCT เนี่ยก็สามารถแบบเมนไว้ใต้ description box ด้านล่างของเราได้เหมือนเดิมเลยนะ เราจะตามไปอ่าน สำหรับตอนนี้ก็ใกล้จะวาดรูปเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะ ปล่อยคลิปว่างๆแล้วนะ ให้เพื่อนได้แบบฟังเพลงบ้าง ไม่ใช่ฟังเราบ่นอย่างเดียว เป็นยังไงบ้างคะภาพที่เราวาดไปสำหรับคนที่อยากเห็นภาพเต็มๆนะฮะ สามารถตามไปดูได้ที่ IG maru_daeseong นะฮะ เป็น IG ส่วนตัวของเราเอง นอกจากภาพวาดเนี่ยยังมีไลฟ์สไตล์อื่นๆของเราให้ได้ชมอีกด้วย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ สวัสดีฮะ